วันนี้บรรเจิดจะ ดี ไอ วาย เครื่องตัดหญ้าให้มาใช้กับเรือนี้
เอาจริงใช่ไหมไม่ใช่แบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กทำไม่จริงจังนะ
เอาจริง อันนี้คือ ของจริงเลยของจริงเลยมาเฮ้ยพ่อตามมาดูเลยเหรอ ไปเลี้ยวดิเลี้ยวดิไปเลี้ยวดิเลี้ยวดิเลี้ยวดิ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel ครับอ้าวเบื่อแล้วครับบนบกอยากลงน้ำบ้างนี่ พี่ยิ้มไปเอาเรือมาจากนี่เว้ยอาณาจักรOz คือต้องบอกว่าวันนี้บรรเจิดจะ ดี ไอ วาย เครื่องตัดหญ้าให้มาใช้กับเรือนี้ วันนี้จะเสร็จหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้มีมีเครื่องตัดหญ้าแล้วอยู่ไหนวะไปเดี๋ยวพาไปดูมาครับ
เอาจริงใช่ไหมไม่ใช่แบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กทำไม่จริงจังนะ
เอาจริง อันนี้คือ ของจริงเลยของจริงเลยมา
ใช้งานได้จริงเหรอ
ใช้งานได้จริงเลยเป็นไอเดียด้วยว่ามีเครื่องตัดหญ้าก็เป็นเรือได้นี่
เครื่องตัดหญ้าอันนี้เครื่องตัดตัดหญ้าจริงๆเลย
นี่ครับ เครื่องตัดหญ้าจริงๆเนี่ยครับเครื่องตัดหญ้าจริงๆ
อืม
ตอนนี้พี่ยิ้มได้ใส่ปลายนี่ซ้อมไว้แล้ว
โอ้ ใส่ปลายเรือแล้ว
ใช่นี่มาอย่างนี้ตามมา
จะผสมผสานกัน
ถูกต้องคือต้องบอกว่าอาจจะมีเยอะแล้วที่เขาทำเครื่องตัดหญ้าไปเป็นเรือ
อือหือ
แต่ว่ามันเป็นซื้อชุดคิดชุดสำเร็จมาไงแต่พี่ยิ้มมันจะทำเองไม่ว่าจะเป็นแท่นเครื่องหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะอยู่ประมาณนี้เว้ย นี่นะเฮ้ยแค่นี้ก็เท่แล้วนะวันนี้
มันต้องบังคับยังไงได้บ้าง
ถูกต้องวันนี้ที่จะทำก็คือเราจะต้องมีหางจับตรงนี้
อ่ะ
อ่าแล้วก็แท่นเครื่องจับตรงนี้นั่นแหละที่เราจะต้องทำวันนี้
แล้วเราจะไปทดสอบลงน้ำจริงๆ
ลงแม่น้ำเลยวันนี้
จริงจังเลยเหรอ
มีชูชีพป่าวะแต่วิ่งได้เนาะถ้าเราทำงี้ได้ใช่ป่ะเราหนีบตรงนี้เสร็จใช่ป่ะมันก็จะเครื่องก็จะอยู่กับที่อะไรต่างๆเงี้ยซึ่งอันนี้เว้ยนี่ไปดูมาใช่ป่ะ
เดี๋ยวทำไมแรงบันดาลใจนี้มาจากอะไรเนี่ยยังมาอยู่อยู่ดีๆก็อยากจะลงน้ำเฉยเลย
เนี่ย น้ำท่วมสุพรรณน้ำก็เยอะอยากจะเอาเรือตัวนี้ไปหาปลา
หน้าน้ำ
เออแล้วทีนี้มันมีขายนะชุดคิดที่เป็นสำหรับเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเป็นหางเรือตัวเนี้ย
ก็มีหางนะคะ
หนึ่งพันบาทพี่ยิ้มคิดว่าแพงเกินไปสำหรับพี่ยิ้มเดี๋ยวมาทำเองจากเศษเหล็กภายในบ้านมาดูกันว่าใช้อะไรบ้างไปตามมา
กลับมาอีกแล้วกับเทศกาลน้ำท่วมของเราเนาะเราก็พยายามจะหาอุปกรณ์หาอะไรที่สามารถจะมาเขาเรียกว่า
อืม
ช่วยตอนที่เราน้ำท่วมหรือว่ากิจกรรมระหว่างน้ำท่วม
ใช่
อะไรอย่างนี้หาปูหาปลาไปล่องน้ำไปหาชาวบ้านไปหาพี่น้องเราอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมาดูว่าพี่ยิ้มจะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะ
อืม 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 สำเร็จอยู่แล้ว
อยู่ดีๆเขาก็อยากจะทำเรือ
อยากก็คือเบื่อทางบกไงอยากลงน้ำบ้างไงผิดตรงไหนอ่ะ
เผื่อทางบกอยากจะลงน้ำอยากจะหาปลาดูปะการังขึ้นมา
ใช่ ถูก ใช่
ตอนนี้เราจะขึ้นกุเศษเหล็กของเราก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูว่าพี่ยิ้มจะทำสำเร็จหรือเปล่า
บอกว่า
Five minutes later.
เดี๋ยวทำอะไรอีกอะเจิด
เรือ โอเค เอาละครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ยิ้มจะทำหางเสือเรือจากเศษเหล็กภายในบ้านคงใส่จะไม่มีงบละน่าจะถูกสุดๆประหยัดไปได้ หนึ่งพัน บาทแล้วเรือจะวิ่งได้ไหมมาดูกันเลยครับห้าสิบห้ามิลในระยะของที่ประกับเขาจะหนีบได้ห้าสิบห้ามิล ห้าสิบมิลตัดสองอันแล้วก็ซ้อนขึ้นมาแล้วก็เชื่อมก็จะได้ประกับหนึ่งอันแล้วเราจะทำเป็นอันนี้อันเนี้ยเท่าที่พี่ยิ้มมองคือเขาใช้รางสี่เหล็กรางอะเหล็กยูอะแล้วก็ตัดแล้วก็เสร็จเลยแล้วก็แล้วก็เจาะน็อตของเขาก็คือเสร็จเลยแต่ของเราอะเราใช้เศษเหล็กมาทำแล้วก็เลยต้องเอาเหล็กฉากประกบสองอันเพื่อให้เป็น ซี แบบนี้เหมือนกันเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวพี่ยิ้มจะมาทำเสาตรงนี้
อืมแต่ว่าจากที่เขามองนี่อันนี้อันนี้เขาประกบงี้เหรอเรือเขาเป็นคนละประเภทกับเราเหรอ เหมือนเขาประกบอย่างนี้เหรอ
อะไร ไม่ใช่มันหนีบบนนี่ไงดูท่าดิอย่างนี้อันนี้มันหมุนได้ครอบไปเงี้ยครอบไปเงี้ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเย็นนี้เราจะพาทุกคนไปลงน้ำกันไม่รู้จะทันหรือเปล่านะแต่รับประกันว่าใช้ได้แน่นอนไปครับ
นี่เหรอ
สิบเซนไป
นี่นะคะสำหรับใครที่นึกไม่ออกว่าพี่ยิ้มกำลังจะทำอะไรนี่เลย
แท่นเครื่อง นี่คือแท่นเครื่อง
แท่นเครื่องที่ตัวนี้เป็นตัวฐานที่ยึดกับ
ใช่
เรือ
ปกติเราใช้ราง ซี ใช่ป่ะล่ะ
ใช่
เราไม่มี
เราไม่มี
ใช่
ใช้เป็นเหล็กฉากได้
ฉากเส้น เราวางปุ๊บอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็เชื่อมเลย
เชื่อมเลย
ใช่
ลองปิดเครื่องอย่างว่ามันหมุนเปล่า
ตัวว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้
นี่ไงเราได้นี้แล้วแหละ
มาได้หนึ่งชิ้นแล้วนะคะ
อืม
โอ้แล้วก็ตอนนี้
ทีนี้ปุ๊บเราก็จะตั้งอันนี้ขึ้นมานี่เห็นปะ
ขึ้นมาไม้เพลา
มันก็จะเป็นกระโดงเรือใช่ปะล่ะ
กระดงเรือใช่ไหม
อืมเจาะนี้ด้วยดีกว่าเราเจาะเลยดีกว่าเจาะเลยเราจะได้รู้ว่ามันแทงได้ไหม
แล้วใช้น็อตเบอร์อะไรมีไหมอะไรเงี้ย
มีมีหมดแล้วใช่มีหมดแล้วจริงๆแล้วอันนี้ก็เชื่อมเลยได้อยู่นะ
เชื่อมเลยได้อยู่เหมือนเป็นแค่ประคองเฉยๆเนี่ย
อืม
อ่ะตัวตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เนี่ย
ใกล้จะได้ลงน้ำแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้พี่ยิ้มเขาทดสอบนะคะ
ยังดูระยะตรงนี้อยู่เอาเหล็กเส้นอันนี้มาทาบข้างนี้นะพี่ถอดให้หน่อย นี่ center ใช่ไหม
ลองดูนะคะว่า
ยาวไปนะ
ดำดำนะครับ
พอดี
พอดีไปไหม
พอดี
ก็พอดีเป๊ะเลยมันจะเนี่ยมันจะเบียดตรงนี้พอดีอ่ะ
ติดเครื่องได้ปะ นั่นแหละพอดีสวยเลย
ระยะได้ไหม
แจ๋ว
ผมว่าระยะกำลังดี
แจ๋วเลยแต่ถ้าใกล้อ่ะตรงนี้ใกล้อ่ะมันก็จะหนักเวลาเลี้ยวแต่ถ้าตรงนี้มันยาวหน่อยมันจะเบาเวลาเลี้ยว
ยามจะออกมานอกเรือไงเรื่องเรื่องอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ถึงยาวๆแค่นิ้วเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ยาวออกไปอีกอ่ะเพราะยิ่งใกล้มันก็จะหนักเวลาเลี้ยวอ่ะ
เพราะว่าตัวนั่งอ่ะตัวมันก็จะเบียดไงมันจะแบบวงสวิงแขนมันจะชิดเกินไป
งั้นก็เท่านี้เลย อ่ะพี่ชาติวัดให้หน่อยเท่าไหร่
ถ้าอย่างเงี้ยได้
ตัวลองนั่งไม่ได้เดี๋ยวเขาถือให้ว่า
ไม่ต้อง
ไม่
ระดับไหน
หรอกเนี่ยได้แล้วเนี่ยเพราะถ้ามันชิดไปก็ยังอย่างว่าโบว่าแหละ
ไม่เอา
เออมันมันเบียดแขนน่ะ
เวลาเลี้ยว เวลาเลี้ยวขวามันตรงนี้มันจะหนีบมาถึงนี่เลยแต่ถ้ามันไกลมันก็จะมาแค่ตรงนี้
อืม วงสวิงได้
อ่าเป็นไงเฮ้ยนี่เราลืมนึกข้อนี้ไปได้ไงเนี่ยตายแล้ว
center center นะยี่สิบเซน
เอาตรงไหน
เป็น
เอาตรงไหน
ยี่สิบเซนพอดี
ยี่สิบเซน
โอเคก็เผื่อนิดหน่อยได้นิดหน่อยยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสามสิบได้หมดอ่ะ
เออ โอเคถึงร้อยไปเลยก็ได้เอ้ยได้ไหม
เอาหกเมตรไหมหกเมตร
โอเค วันนี้พี่ยิ้มเขาเร่งมือใหญ่เลยนะคะทุกคนเพราะว่าเขานัดกับลูกไว้ว่าให้เตรียมเสื้อชูชีพไปด้วย
ไม่ใช่
นะ
ถ้าไม่ได้ก็จะได้ไปซื้อลำใหม่แล้วก็ไปซื้อเครื่องใหม่
<laughs> ไปซื้อใหม่หมดเลย
อันนี้เราแค่รีบทำเพื่อว่าเราอยากรู้ว่ามันกำลังมันได้ไม่ได้
เอออยากอยากจะเอาไปลองดูว่ากำลังหมุนเท่าไหร่อะไรเงี้ย
คือตอนเนี้ย ในตะกร้าน่ะกดสั่งซื้อไว้ในตะกร้าแล้ว
กดแล้วเออ
ถ้าไม่ได้ปุ๊บก็กดซื้อเลยมันจบแล้วไงมันง่ายเลยใช่
เออโมโหก็ซื้อเลยจบเลยแต่
ตอนนี้แค่อยากรู้ว่าเครื่องมันไหวเปล่า
ขอได้พยายามก่อน
ใช่
อะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
เดี๋ยวเราจะลอง up size ลูกดูก่อน ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนลูกสูบ
แล้วตัวนี้พี่ชาติเครื่องคือเครื่องอะไรพี่
เครื่องตัดหญ้าไงพี่เคยทำแล้วช่อง chuchat อะแต่ตอนนั้นไม่ใช่กระบะปูนไม่ได้เรื่อง
กี่แรง อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวมาดูว่าเป็นเรือจริงแล้ว มาตรฐานจะเป็นไง แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้ามันใช้ได้ดีอะช่วงนี้หน้าน้ำท่วมเหมาะมากเพราะประหยัดต้นทุน
เหมาะเหมาะเลยเนาะ แต่ว่าที่สำคัญเลยมันต้องมีไอ้แท่นจิกตัวเนี้ยเพื่อสะดวกในการแบบในในการเอ่อบังคับ
บังคับ มันมีขายแต่ก็
ไม่งั้นถ้าห้อยกับตัวเหมือนพี่ชาติทีห้อยกับตัวใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่ได้
อ่าก็มีแต่คนคอมเมนต์มาให้ทำแท่นทำแท่น
เออนี่ทำให้ดูแล้วนะคะ
เราไม่มีเรือไงเรามีแต่กระบะปูนไงตอนนั้นนะ
อ่ะตอนนี้นะคะพี่ยิ้มก็ทำเวลาได้ดีมากตอนนี้มาถึงตัวด้ามจับแล้วนะคะทุกคนสุดยอด
เพิ่ง
เซียนพี่เซียน
เพิ่งลงเรือเป็นครั้งแรก อาจจะได้เรือสองตอนคาราหกเจ็ดแสนก็ได้รันวงการท่านหน่อย
รันวงการเรือใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านเราก็ไม่ห่างจากแม่น้ำเท่าไหร่นะ
แต่เราไม่คิดจะเล่นไง
เพราะอะไรคะ
ไม่มีตังค์
โอเค
เพราะเรือลำหนึ่งแพงมาก
นี่ไงเรามีเรือแล้ว
อันนี้ก็พอเล่นได้อยู่เพราะเรือลำสามพันเครื่องอีกสองพันห้าพันค่าทำนี้อีก
อยากทำ
ต้องยาวขนาดนี้ได้ไหม
ก็ประมาณเจ็ดแปดพัน
อยากทำแพอะ ทำแพแบบ
ยิ้มมึงคุยกับเมียมึงนี่เรือยังไม่เสร็จเลยจะทำแพงอีกแล้ว
ทำแพใช้ชีวิตบนแพงั้น
เอาอีกแล้วยิ้มมึงไปมึงไปคุยกับมัน
ไปก็
นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
เอาเหล็กมาอีกแล้วเหรอตัวเอาเหล็กมาอีกแล้วเหรอ
ชิ้นสุดท้ายละชิ้นสุดท้ายแล้วจ้า เอามาทำแท่นเครื่อง
ได้ ตอนนี้นี่ได้นี่มาแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่
ถ้าเป็นช่างช่าง
จะประมาณนี้
แล้วก็
นี่
ตัวนี้
แปดเซนก็พอแล้วไม่ต้องใหญ่มาก
ว่า
ซื้อดีกว่าไอ้เหี้ย
หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว
ก็บอกแล้วเป็นไงโอ้ยไม่ซื้อหรอก
พันหนึ่ง
พันหนึ่งรู้สึกแพงไหมล่ะทีเนี้ย
พันหนึ่งได้ขี่แล้วป่ะนี้
เออ ซื้อเวลาไปห้าชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงละเท่าไหร่เนี่ย
เออ
จริง
พอครับพอกูเลยจ้างดีกว่า ป่านนี้ได้ขับแล้ว
เออ
ไม่ไม่ทำแม่งไรเหี้ย
เห็นไหมล่ะทุกคน
วันวัน ไม่ใช่แล้วมันจะมีคลิปให้ทุกคนได้ดูไหมล่ะใช่ไหมใช่ไหมเออ
ใช่มันง่ายเกินไป มันต้องให้ทุกคนดูเลยว่ามันสามารถทำเองได้ถ้ามีเวลา
ถูก ถูก
แล้วก็ได้รับสมองไปในตัวด้วย
ถูก รับสมองด้วย
หัวปวดแทนในป่านเนี้ย
ได้ปวดสมองไปในตัว
ถ้าจ้างเขานะออก
ใช่
เป็นไง
ไปรับวิ่งงานได้แล้ว
เออ ได้รายได้ไปหลายบาทแล้วนู่นอันนู้นก็ช่างจำเป็น
อืม
อันนี้ก็นักประดิษฐ์จำเป็น
อืม
ใครชอบช่วยกดไลค์มาหน่อยเร็วเป็นกำลังใจให้พี่ยิ้มกับพี่ชาติเร็ว เอ้ย
ไม่วิ่งฝามืดพอดี
เฮ้ย เป็นรูปเป็นร่างแล้วว่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
นี่ก็จะได้อย่างนี้
คน
ปึ๊บอย่างนี้อ้าว
ปั๊บ
อีเสียบกูอยู่ไหนเนี่ย
ทุกคนดูดิ
ซื้อดีกว่าครับน้องๆ
<laughs> เดี๋ยวต้นคลิปไม่ได้พูดแบบนี้ <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว
ไม่ใช่ ก็ใช่มัน
เริ่มท้อเริ่มเหนื่อยแล้ว
มันแข่งเวลาไง
ถ้าซื้อก็ต้องรอเวลาอีกหลายวันกว่าจะมาส่ง
ใช่
นี่ทำเอง
ทำเลยแป๊บเดียวจริงๆแล้วชั่วโมงสองชั่วโมงเองนะ
มาดูกันเลยนี่ค่ะตัวนี้ก็คือเป็นแท่นที่เราจะยึดมันเหมือนมันมันไอ้นี่ว่าตัวลึกไม่พอว่ะ งัดมันงัดงัดขึ้น
มันต้องใส่เป็นแผ่นเหล็กด้วย
นี่พี่ไม่ทำท่าให้ทุกคนดูนะคะ ก็จะประมาณนี้
อย่างนี้
ไหนงึดงึดงึด
อืม ยังไม่ได้ล็อกไง
ใส่แผ่นเหล็กยาวๆเนาะ
อืมได้อยู่ เดี๋ยวปรับเนี่ยซ้อมนั่งก่อนซ้อมนั่ง
นี่
เป็นไง
ดูดีดูดีนี่ค่ะทุกคนเป็นรูปเป็นร่างและเป็นยังไงหน้าตาดูดีมีมาตรฐานหรือเปล่า
หนูว่าจะไปตายกลางแม่น้ำเปล่า
เดี๋ยววันนี้เราขอไปลงเซิร์ฟบ่อพี่โจก่อนละกัน
<laughs>
ดูว่ามันถ้าไปต่อได้เราจะพาทุกคนไปที่แม่น้ำใหญ่
อือฮะ
วันนี้เราขอบ่อเล็กๆที่บ้านพี่โจก่อนเผื่อมีอะไรผิดพลาดเราจะมาเชื่อมอะไรเพิ่มกัน
อ่า อ่า อ่าอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูเลยไหม
วันนี้
มันอ่อนนะคันอ่ะ คันมันอ่อน คันมันอ่อน
มันบิดของมัน
ไม่นี่มันอ่อนนี่ไง
มันก็ไปได้นี่แง่เท่ดิ ให้มันติดก่อน
แรง ติดแล้วค่ะตอนนี้
แรงนะน่ะ
เครื่องแรงติดแล้วด้วย
อืมนี่มันหมุนได้ไงอะไรมันหมุนวะ
หายาง
นี่อีพีนี้หายไปเนี่ย
ต้องขันจีจีหายอ่ะ
มีน็อตไหม
อ่ะยังไงตอนนี้ต้องแก้ไขอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอคิดก่อนตอนนี้ที่เราเห็นก็คืออันเนี้ยมันจะนิ่มๆไปหน่อย
มันทับที
แป๊บมันเล็กแต่ว่าก็คิดว่าก็น่าจะไปได้นะถ้ามันไม่หัก มันก็ไม่หักหรอกเพราะว่าเรือมันเล็กเครื่องมันก็เล็กมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไร อยากรู้ต้องลองไปลองเลยดีกว่าไป
ไปค่ะตอนนี้นะคะเราต้องพึ่งน้องแดงพ่ออีกแล้ว
เฮ้ยมันมาทำไม
มาแล้วเร็วยกเรือเลยเร็วเร็วพี่น้อง <laughs> พอ พอพอพอ เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นไงอ่ะ
ไม่ใช่เร็วเร็วจะแสงหมด
เฮ้ยมึงมายกนี่ที่ไหนเขาไม่ยกเขาหนักเร็ว
เออโอเคมา
เออ
เอาไปไงอ่ะ ทำไมไม่เอาตูดขึ้นเดี๋ยวจะได้หนัก
เอาพี่น้องขึ้นมาจับไว้แล้วมาพี่โจย
ก็ว่ากัน เอาไป เลย
เฮ้ยบ๊ายบาย
ไปเลยไปเลย
เออ
ไปแล้วพี่น้องแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มา ทำงานแข่งกับเวลาจริงนะ
ไม่ซ่อมแล้วรถรถมาวันนี้งุนงิดโอ้
ทำไมเราไม่ลงตรงนี้เนี่ยข้างบ้านเราก็ได้นะ
ไม่ได้เดี๋ยวกลับไม่ได้
อ๋อ
แม่งงุนงิดวันนี้ซ่อมรถไม่เสร็จ
จับหัวไม่ได้หงุดหงิดหงุดหงิดซ่อมรถไม่เสร็จเลย
งุนงิดเล่นน้ำแม่งแล้ว
เออนี่ค่ะ ตอนนี้เอ้ยไหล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 
เนี่ยน้อง ขอลงบ่อแล้วนะ เอารถลงนะ เออเอาเจ๊เอาเจ๊เจ๊บอกรถลงได้บายกูละ เจ๊บอกเฮ้ยพี่เย้มทำพี่อะไร วางวางวางสไลด์เลย เอามึงขึ้นไปดิ
เดี๋ยวโทรศัพท์เปียกน้ำ
เอาขึ้นไปดิ
เดี๋ยวมาดูกันว่า
จมน้ำลงลงดีๆ
ไม่จม
เรือไอ้บรรเจิดจะสำเร็จหรือเปล่า นะฮะ
ขึ้นยากทีนี้
ไม่ยากหรอก
ตอนนี้เรา standby อยู่กัน พร้อมหน้าพร้อมตา
เอาไปจับไปจับกาบเรือให้น้องสิ
จับทำไมแล้วให้มันจับอีกที่ถ้าเกิดมันไปคนเดียวมันจะเล่นยังไง
นี่ค่ะ
คนเรามันก็ต้องเออ เห็นไหมน่ะเออ
โอ้ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปได้เฉย
แล้วจะสตาร์ทยังไงอะ
ไอสัตว์แล้วเฮ้ยสวิงจมน้ำแล้วเรียบร้อยเลย
จำ จำได้เลยเรือเหี้ยเนี่ยไม่ได้
เอาทุกคนดูค่ะ
วุ่นวายดีว่ะ
มึงอยู่ผิดฝั่ง
ฮะ
สวิตช์จมน้ำเอ้ยเอ้ยเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
อ้าวหัก
ไม่ได้เชื่อมา
เฮ้ยช่วยกูด้วย
สตาร์ททีเดียวค่ะอุ้ย
เหล็กแม่งห่วยเฮีย
เฮ้ย
บอกแล้ว
ดีเครื่องไม่ตกน้ำ
แม่งแม่งขาดข้างบนแม่งไม่ได้ขาดรอยเชื่อมแม่งขาดบนหมดเลย
อ่าถ้ากลับไงล่ะทีเนี้ย
แล้วเนี่ย
อ้าว
ไอสัตว์แล้วจะไปแม่น้ำ มึงซื้อเขาแล้วก็หมดเรื่องละเก้าร้อย
เอ้า
ไอสัตว์เอ้ย
ทำต้องนาน
ขึ้นยังไง
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเราทดลอง
เฮ้ยวิ่งดีอยู่
ทดลองเครื่องยนต์แล้วกัน
เฮ้ยแรง
เฮ้ยใช้ได้
เฮ้ยเฮ้ยพี่มันได้อยู่
ใช้ได้
เอาดับ
แรง
ใช้ได้
ดับไหมอะ
แรงอยู่แรงอยู่
ความแรงใช้ได้อยู่
ยิ้มต้องทำจุดยึดให้แน่นกว่านี้ว่ะเพราะว่ามันมีท้องมันกระชากเลยอะ
เออ
ตอนมันมีท้องอะ
เฮ้ยพ่อตามมาดูเลยเหรอ
ตามมาช่วย
เฮ้ยตามมาสวนหน้ามึงอะ
อ่า
พ่อ พ่อขาดไปแล้วพ่อ
แรง
พ่อมาช่วยเอาขึ้นหน่อยแล้วเฮ้ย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 
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไปเชื่อมก่อนไหมแค่แป๊บเดียว
เออเชื่อมกันดีกว่า
ไปเชื่อมแล้วมาลงใหม่ปะ เฮ้ยแต่ว่าได้คือดูทรงแล้วคือ work เลย
ว่าไม่ได้เชื่อมมามากกว่ามั้ง
เชื่อมนี่ไงขาดคอบนหมดเลย
ก็เนี่ยให้พี่ชาติไปเชื่อมแป๊บเดียว
พ่อ
มันไม่น่าเชื่อมที่ดีนี่หว่า
ใช้ได้ ตัวพ่อปั่นจักรยานมาดู พ่อมาดูความสำเร็จของลูกชายอ่ะดูดิสุดยอด
เดี๋ยว
เราต้องถอดไปทั้งเรือเลยเหรอเราถอดแค่ขาไปไม่ได้เหรอ
เราเราเอาเชือกมัดเรือไว้
ก็นี่ไงเอาไปแค่นั้นน่ะ
ไม่เอาไปแค่ขาไอ้ตรงนั้นมันเสียบอยู่แล้วเรือเรือเอาเรือขึ้นสะพานก่อนก็ได้
อ๋อ ไอ้เหี้ยเรือปิวเรือไป
เดี๋ยวหาเชือกมามัดเรือไว้
ไปขี่มอเตอร์ไซค์แบกไปแป๊บเดียว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แก ใช้พลาสเตอร์พันยังแน่นกว่ามึงเลย
ฮะ
ของตาเด่นแกใช้พลาสเตอร์พันยังแน่น
โอ้โห
เอาพัตเตอร์พันไงอะ
เหี้ยเขาบอกดูถูก
โอ้หยาบเลย
ไงอะ
ชิบหาย
อะไร
อะไรวะ
เอาพัตเตอร์พันอะ
เอาเหล็กอยู่ไหนเหล็กอยู่ไหน
แต่พัตเตอร์พัน
อยู่นู้นอยู่นู้น
เหล็กอยู่นี่
นะ
ไหนวะ
ไหนเหล็กไหน
โคตรวุ่นวายเลยอ่ะ
ตาเด่นแกใช้พลาสเตอร์พลาสเตอร์พันอะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูโยนเหล็กขึ้นมาไว้ไหน
ใช่เหรอ
เชือกเชือกเชือกที่เป็นสายเหนียวอะ
มึงโยนเก็บขึ้นมายัง
ไปดูก็ถึงได้บอกมึงไปดูของแกดิ
เหรอ
เก็บขึ้นมายัง
แม่งดูแบบก็เออแบบ
หลัง
อ๋อนี่ไง
เนี่ยโคนต้นเนี่ย
ของเล่นอะ
อืม
แต่แม่งใช้ได้จริง
อืม
นี่พ่อ
อะ
ไม่
ขิงแล้วเรียบร้อยตัวพ่อขิงแล้วเรียบร้อย
ท้องมันเยอะ
วิศวะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอยู่นี่ก่อนเฮ้ยแต่แต่วิ่งดีนะ
ยังไงพ่อ
เอ้เอาไว้ตกปลาได้
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเป
พ่อเดี๋ยวผมจะออกแม่น้ำ
ของมึงของมึงอ่ะเย็บ
พ่อ
ฮะ
พรุ่งนี้ยิ้มเขาจะออกแม่น้ำพ่อเตรียมตัวได้เลยเตรียมเสื้อชูชีพด้วย
โอ้โห เย็บ อ่าเย็บ
พรุ่งนี้ออกแม่น้ำ
ไม่ใช่
มึงอยู่ในบ่อพี่โจเขาอย่างเดียวพอแล้วน่ะมึงดูนะมึงไปซื้อสายรัดบ้านตาสักอะนะเส้นละยี่สิบบาทอะนะสายรัดบ้านตาสักอะยี่สิบบาทอะสองเส้นกูก็ว่าจบแล้ว
พ่อเขามุ่งมั่นมากเลยนะตอนนี้เขาไม่ฟังอะไรแล้วเขาจะเอาให้ได้อะพ่อ ดูดิ
<laughs> ทำ
โคตรโคตรวุ่นวาย
ทำแม่งตั้งแต่ตื่น
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อย่าไปไหนนะอ้าวไปไหนเลยค่ะนะ
อยู่นี่นะอย่าไปไหนนะ
ถ้ามาไม่เจอนะ
โอ้ โห
มาดูอะไรวะเนี่ย
กู
ใครวะ
อดใจรอแป๊บเดียวท่านผู้ชม
A few moments later.
เป็นยังไง
สตาร์ทข้างบนเลยแล้วก็ไหลลงมา
ค่อยๆลงไปจะลงไปด้วยเหรอ แต่ก็งอมเดี๋ยวเราให้มันคล่องก่อน
เฮ้ยเสียวมาก เอาเสียวล่วงมากเอ้ย ทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง
เงี้ยน
ลองลอง
เงี้ยนจริงๆ
ติดเครื่องอะไรนุ่มเร็วเร็วสตาร์ทมาแล้ว อ๋อต้องค่อยๆจุ่ม
ดูก่อนเปล่า
เมื่อกี้มันก็ติดนาทีแรกแล้วปล่อยมันดับ ต้องเบิ้ลแล้วท่วม
หาเรื่องให้ เอฟ ซี ด่า มึงมึงจะทำอะไรให้กูดูสักทีเนี่ย
มึงเขียนไม้ใกล้นี่มา มึงไม้ใกล้นี่ช่วยจับ
ตัวพ่อนั่งขำแล้วเนี่ย
กูกู
ต้องเบิ้ลด้วยไม่เบิ้ลไม่ติดหรอก
กูเอื้อมละอากับลูกกูอ่ะโปรเจกต์
เดี๋ยว ต้องเบิ้ล
มึงเรียกกูปลุกกูมาทำไมเนี่ย ปลุกกูมาดูอะไรเนี่ย
มาดูนวัตกรรมใหม่พี่
โปร
เฮีย
โปรเจกต์มันนี่แต่ละโปรเจกต์
ปล่อยกูนอนเนี่ยกูก็นอนหลับสบายอยู่แล้ว
ตีกับคันเร่งไว้ตีกับคันเร่งไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปนั่งหางแล้วกูก็คว่ำเรือได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นนะท่านผู้ชมอดใจรออีกแค่แป๊บเดียว
เฮ้ย
การแสดงจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
แข่งเรือปีนี้ยังไงวะเนี่ย
มึงสตาร์ทแต่กูเบิ้ล
ตอนนี้นะคะ ต้องร่วมแรงกันแล้วนะคะทุกคน
ก็ถอนหายใจไปว่า
ไม่ติดเฉยเลยอ่ะ
มึงเอาพัดลมไฟฟ้ามาเป่าไหม
เปิดกล้องไว้ป่ะ
คุยเรือเก๊ไง
เอาปิดกล้องไว้ทำไมอ่ะ
ไหนอ่ะ
กล้องเปิดลงมาสิ
เอ้าไม่ไม่ได้ทำอะไรกันมาเลย หาย
ตายให้ตาย
จะไปรู้ไหมเนี่ย
เอ้ยติดแล้ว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 เอ้
เรื่อง
ย
น้ำมันไม่ได้เปิดก๊อก
ติดแล้วทุกคน
เฮ้ยปล่อยตีแล้วปล่อยตีแล้วปล่อย เฮ้ยลบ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 
เฮ้ ยจะฆ่าเมียไงเนี่ย นี่มาแล้วค่ะ โอ้โห อ้าว อ่านความฝันเขาเป็นจริงแล้วนะคะ
เออประคองไว้ได้มือหนึ่ง ไปเลย
ไอ้เหี้ยเหลียวไม่ไปติดพุงนี่แหละ
ไปเลี้ยวดิเลี้ยวดิ
ไปเลี้ยวดิเลี้ยวดิเลี้ยวดิ
โอ้ยเหี้ยขี่เรือเป็นวงกลม
อ๋อมันเลี้ยวอีกทางไม่ได้ติดพุง
ขาลบโห โหขาลบ อ่า ไปไปตรงตรง เดินหน้าไปอีกมึงนั่งมาอีกเดินหน้าไปอีกให้มันเอาวินคันได้
เออ
เลี้ยวอย่างเงี้ยเลี้ยวอย่างเงี้ย เอองั้นแหละ
เออดูท่าขี่
ไปดีไปดี
ไปดูท่าขี่แปลกประหลาดมาก
ปล่อยให้ไหล ไป
เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนอน
แนวใหม่แนวใหม่
อะไรของมันวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ย พ่อ
กู กูกูว่าไปท้ากูเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาตะเด่นมาท้าแข่งกับมึง
พ่อ เออ ดูดูเป็นไง อ่าทุกคนดู อ่าเป็นไง เอาเป็นยังไงอ่ะ
ปีนี้งานหลวงพ่อหลักสี่จะตกลงเลย
เฮ้
เฮ้ย
ยตัวอะไรของตัวเนี่ย แล้วบอกว่าจะไปแม่น้ำโอ้ย
พี่ชาติมาขับนี้ขับเป็นนะ
เฮ้ยเอาไปเอามามันไปได้นะ
ใครขับเรือเป็นมั่ง
พี่ชาติมาขับนี้ขับเป็นนะ
ไปได้
สภาพนี้ถ้าลงแม่น้ำท่าจีนนะออกนู่น
มันขับไม่เป็น
ต้องไป
เลยปากอ่าวเลย
แต่ว่ามันไอ้นี่ไงพี่มันไอ้นี่หางไทยมันเกะกะ
มันยาวไปคันน่ะ
พ่อสนใจไหมคันไม้คันมือไหมพ่อ
พ่อพ่อพ่อลูกเลเก่า
ใช่เพราะลูกเรือ
เออคันไม้คันมือไหมพ่อ
พอไป
แต่ว่ามันวิ่ง
กูสตาร์ทอย่างเดียวกูก็เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เหนื่อยแล้วเพราะว่าเมื่อ
ไม่เหนื่อยแล้วเปิด
ติด
กี้มันจับ
ก๊อกแล้ว
แล้วพ่อติดแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่หรอก
อ่ะพ่อมาพ่อมา
เฮ้ยพ่อลองให้ดูดิ
มา ต้องนั่งห่างๆ
อ่ะตัวจับจับมือมา
อ่าอ่าอ่า
นี่ลงมา
อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว
ถ้าสตาร์ทไม่ติดใครอย่าไปช่วยนะ
พ่อบอกว่า พ่อบอกว่าเดี๋ยวดู
ไปพวกเรากลับ
นั่งก่อนพ่อนั่ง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 
ออกไปก่อนยิบยิบนั่งลงไปยืนสตาร์ททำไมล่ะเดี๋ยวแค่ล้ม
อันนี้อันนี้อันนี้สวิตช์ปรับลง สวิตช์
เอาแล้วค่ะทุกคน เอาแล้ว เอาพ่อนั่งลงพ่อนั่งลง
ไหนตามนี่ไง
เอาแล้ว เอาแล้วครับ
ไปพวกเรากลับมา
อ่า
ระวังขา
เอาแล้วตัวเอาขาออกแล้ว
ขาออกนะ
ผมเบิ้ลหน่อยเพราะว่ามันช็อต
เอาแล้วเอาแล้ว
เออก็ไปได้เหรอเฮ้ยพ่อขับเป็น
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยพ่อท่าได้เฮ้ยท่าพ่อได้เว้ย
โอ้
เฮ้ย
เขาต้องอยู่ท่านั้นเหรอ
ได้เฮ้ยพ่อขับเป็นนี่หว่า เฮ้ยพับเพียบ
อ๋อต้องพับเพียบแบบนั้น
แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่นั่งท่าพ่อ
เฮ้ยเอาใหม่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 
ลืมลืม
ลืมลืม
เมื่อกี้มีนอนด้วย
เออ
ขับเรือภาษาว่าอะไรมีนอนด้วย
นอนเลย
คันคันมันยาวไปคันมันต้องสั้นอีก
อ๋อ อ๋อ
ต้องสั้นอีกใช่ไหม
อ๋อเมื่อกี้เราเราเราไม่รู้ว่าเขานั่งท่าไหนไงเราก็
อืม
เออ
เลยทำท่านั่งผิด มันก็เลยใช้ต้องยาว
เฮ้ยไปได้ว่ะพี่ชาติ
อ่าดูค่ะทุกคน
อย่างเงี้ยไปหาหาหาปลาที่สุพรรณได้แล้ว ไอตัวไอตัวขับ
ตอนเนี้ย
ออกมาแล้ว
อ่ะให้สั้นอีกหน่อย
ก่อนอื่นเลยไปฝึกขับให้มันเก่งก่อน
เออแล้วก็ทำเชื่อมให้แข็งแรง
เฮ้ย ไอเต็มไอเต็ม
เรือเป็ดเรือเป็ด
เออเออ
ไอเต็ม ไอเต็ม เต็มจอดด้วยเต็ม เต็มจอดเต็ม
พ่อขี่เป็นเพราะว่าพ่อทำให้ใบมันไม่กินน้ำให้มันกิน
ได้
เฮ้ยเต็มจอด จอดจอดเต็มจอด
เฮ้ยเฮ้ย
เลิกแล้วไม่รับแล้ว
ไม่ขายแล้วเหรอ
หมดเวลา
โอเคโอเค
อะไรวะ
ได้
ดับดับดับ
ดันขึ้นดันขึ้นดึงขึ้น
ดันขึ้นดันขึ้นเร็วดันขึ้น
รับไหน
แน่น่ะเออสไลด์มาเอ
อ่า
อ่า
อ
ห่าง
เหรอเอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่คันมันยาวไปไง
เออ
นั่ง
เออ
ทำให้คันสั้นลง
ห่างๆแล้วก็อย่างเงี้ย
เออต้องนั่งพับเพียบแบบพ่อ
ไม่ให้มันห่างจากตรงนี้เองจะไปนั่งเนี่ยมันจะติด
อ่า อ๋อไหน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 ขออีกที
เออแล้วก็เอียงเอียงไปหน่อยเขาเรียกนั่งเอียง
อ๋อ
เอ
โอ้โหแล้วก็ไม่บอก
อพ่อใช้ได้พ่อใช้ได้จับมือพ่อ
โอ้โห โธ่พ่อเป็นนี่หว่า
เออต้องทำไอ้นั้นให้มันสั้นหน่อยถ้ามันสั้นมันก็จะแข็งแรงขึ้น
นะต้องอันนี้สั้นๆอีกหน่อย
ได้
นี่ต้องเข้าไปถึงนี่เลย
อืมจริงๆไอเนี้ยไม่ต้องไอ้นั่นก็ได้แค่โยกแค่แค่แค่นั้นแล้วจับเครื่องก็พอแล้ว
เนี่ยแค่
อ่าเดี๋ยวมาดู
เออ
ต้องนั่งแค่นี้นะ
อ่า
เออแล้วก็นั่งเอียงเอียงไปเออ
เนี่ย
เออท่าได้แล้วท่าได้แล้วเออเออแบบนั้นแบบนั้นอ่ะ
ไป
อ่าเออโอเคแล้ว ไปเปล่าไปเปล่า
ไม่ไหวอะไม่ไหวอะ
ไอ้เหี้ยคนเดียวยังไม่รอดช่วยคนอื่นไปอีก
เออได้เอออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
ได้
อ๋อลงงั้นแหละไม่ต้องขึ้นสูง
ตกลงได้
อ่าเอาแล้วเอาแล้ว
ได้ได้ได้ นี่เรายังไม่ชินไงว่าเรือมันเลี้ยวเร็วขนาดไหนไง
แต่ผ่านแม่น้ำสู้ไม่ได้หรอกแม่น้ำไหลแรง
อย่าไปทวนดิแต่ได้ไหวเพราะมันแรงมันแรงกว่าพาย ตกลงก็ได้
แรงนะพี่ชาติ
ได้
แรง
ได้ทวนน้ำได้
ลองลองเอาไปให้อาหารปลาดิ
เฮ้ยสนุกว่ะ
นั่งนั่งนั่งหลายคนได้นั่งนั่งถ่วงหน้าได้
เฮ้ยต้องนั่งท่านี้
อ่า
ไม่
เออ
อย่า
ถ้าทำคันให้สั้นอ่ะมันจะไปนั่งบนแท่นนั้นได้
เออ
เออ
โอเค
เนี่ยเอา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 สั้นหน่อยได้
เฮ้ย สนุกสนุก
นี่นี่โอ้โหเองเอาซะยาวเหยียดเลย
พวงมาลัยใช่ไหม เออเป็นพวงมาลัย
คันนี้คันนี้
ไม่รู้ว่าตอนแรกนึกว่าจะนั่งตรงนี้กันไง
เราไม่รู้ว่านั่งท่านี้ทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยคันนี้เราไปใกล้ๆได้เลยอ่ะ
จะหลุดแล้วเนี่ยจะหลุดจะหลุด เนี่ยจะหลุดแล้ว
โอเค
เครื่องมันฟันเอา
เออเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยอย่างน้อยก็ประหยัดไปเก้าร้อยกว่าบาทเนี่ย
เครื่องมันฟันเอา
เดี๋ยวไปไอ้แก้ไขอีกนิดนึง
ทำให้มันแข็งแรงขึ้นอีกหน่อย
ไม่ถ้าเปลี่ยนมาร้อยรูมันก็ไม่หลุดแล้วอย่างที่พี่บอกอะ
ไม่นี่เองไอ้นี่เลย
ย้ายฝั่งนู้นก็ได้
ร้อยรูเข้าไปเลย
ยิ้ม
เนี่ยย้ายฝั่งนู้น
ทะลุอะ
เองไอ้นี่เลยจะจับจากตรงนั้นเองอย่าไปจับตรงนั้นดิ
เนี่ยแบบที่พี่ชาติบอกเดี๋ยวย้ายไปรูนู้นแทน
อ๋อ
นึกว่าแบบเอ้ยเครื่องมันจะไปไม่ไหวเออมันลอยมันขึ้นน้ำได้อยู่
ได้
อย่างนี้ก็ไปแม่น้ำได้
อืม
เอามา
เราก็ไปริมๆไง
นี่แหละได้
อ่า
เราก็ไปริมๆออกแม่น้ำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแม่น้ำเลยพ่อ พรุ่งนี้
พ่อไปป่ะ
ออกแม่น้ำนะพ่อนะ
พรุ่งนี้ไม่มาพรุ่งนี้ติดงาน
เดี๋ยวทำสองลำนะซ้ำสองลำ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่มาพรุ่งนี้ติดงาน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เดี๋ยวไปไปค้าแข่ง
พรุ่งนี้ไปเอาของตาเด่นมา
ไอ้น้องมาเช้าพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้มาเช้า
เอามาแข่งกันหน่อย
ค้าแข่งกับตาเด่น
ติดเครื่องนอนเหมือนเดิม
เออท้ากับตาเด่นเลย
ดูได้ว่าใครเร็วกว่ากันแต่ถ้าทางลำนี้จะเร็วกว่าแต่ของตาเด่นแกท่าทางแกแน่นหนากว่า
เออ ไง
อ๋อแข็งแรงกว่า
เออถ้าความเร็วคันนี้เพราะว่าแต่ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นของตาเด่นนะเพราะตาเด่นแก
แต่ว่าเบิ้ลปุ๊บมันดึงเครื่องบื้อ
เดี๋ยวไปแม่น้ำมาต้องเอาเรือกอกต้องเอาน้ำกอกเรือ
เออ
อืม
ต้องเอาน้ำใส่ท้องเรือไปด้วยกันพลิกเพราะถ้าไม่งั้นมันพลิกได้
อ๋อใช่เพราะปกติเขาเอาน้ำใส่เรือไม่ใช่เหรอ
ใช่มันต้องเอาน้ำใส่ท้อง
ใส่บอกว่า
น้ำแพ็กนะ
ใช่ ใส่เข้าไปประมาณสี่กัก
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับเราจะเอาลำนี้ไปออกแม่น้ำหาปลากันกับพี่ชาติหรือไม่ก็จะ
เฮ้ยไม่ต้องไปกับกูกูไม่ว่าง
จริงๆโปร โปรเจกต์นี้เราจะไปหาปลาที่สุพรรณกันในในทุ่งนา
กูติดงาน
เออเออ
เฮ้ยเราไปแถวบ้านเราก่อนเลยให้พ่อพาพ่อไป
เออเออเออไอไอที่น้ำท่วมบ้านไอไอตายอะดี
ใช่ เอออันนั้นอ่ะคือที่เราจะทำ
ไปลงไข่
อ่า
ที่เราจะไปโอเคเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับอี
เอาเป็นว่าใครอยากให้เอาเรือลำนี้ไปทำคอนเทนต์อะไร
พี นี้ ใช่
คอมเมนต์กันมาเยอะๆเราจะไปทำให้ทุกคนได้ดูกัน
ประหยัดตังค์ ประหยัดตังค์ไปเก้าร้อยบาท